อะมิโนโแบล็กครับนะครับใช้ไปหนึ่งครั้งครั้งเดียวนะครับครั้งเดียวฉีดเข้าไปแล้วก็แห้งครับแห้งนะครับหนึ่งจุดสองจุดนะมันแห้งมาฝั่งนี้ก็เหมือนกัน,นครับนี่แห้งครับแห้งนี่นะครับแห้งแล้วครับอ่อนนา,อา,เ,เ,อา,าเนี่ยเนี่ยตอนเนี้ยเน่ามียางเยิ้มออกมาเหนียวเหนียวแล้วต้ขูดออกแล้วก็ที่แรกผมทาปูนขาว แล้วก็มามามารุมามาเจอเจนแล้วก็ใช้เล็กผสมกับครัวซอยแล้วก็ฉีดท้นเข้าไปวันเดียวแห้งเลยอันสภาพนี้มีอยู่สี่ต้นแต่หายหมดแล้วเยิ้มเยิ้มเปียกเบิดนี่ถึงหลากมันเลยเพราะที่ที่นี่มีเพื่อนมาแนะนำให้ใช่ตัวนี้วันนี้เอามาผสมน้ำแล้วก็มาฉีดใส่เปะฉีดฉีดฉีดสองสองครั้ง ครั้งที่สามเห็นผลแห้งแท้แห้งใช่ตัวนี้เหครัไอตัวนี้ครับผมจีดลงดินเลยผมจีดประมาณอ่าสิบกว่าวันแล้วสิบประมาณสิบวันถึงสิบห้าวันแล้วแล้วผมก็จีดตามไปตัวนี้เต็มที่ไปเลยครับเมื่อก่อนในตัวเรียนดูไม่ได้เลยมันไม่รู้อะไรต้นรากน้ําก็ออกนี่ผมจีดอ่าไปสามไปสามครั้ง ไปสามครั้งมันก็หายไปเลยนี่รากก็เห็นเห็นเห็นได้เลยครับนี่นี่นี่ออกเต็มไปหมดเลยครับนี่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 มะก่อนมันเปื่อยมันออกนี่นี่นี่เต็มไปหมดเลยแล้วไม่ดูไม่ได้น้ําก็ออกที่ต้นที่อย่างนี้นี่หายแล้วครับสบายใจแล้วครับผมคือประสบปัญหาทุกปีคือจะเกิดใบเหลืองใบร่วงแต่เที่ยวเนี้ยหนักมากคือ พอท้ายฝนไปสักสองเดือนสามเดือนเธอจะเริ่มเห็นเปลือกเนี่ยแฉะเนา่าเนา่าเป็นน้ำขึ้นมาก็ถากดูโอ้ก็เป็นเยอะมากแต่พอมาใช้ตัวนี้แล้วเขารู้สึกหายแล้วก็ไม่ไร้ลามขึ้นไม่มีปัญหากับต้นใบก็ไม่ร่วงใบไม่เหลืองค่ะ